เพชรยังไม่ได้ไปเหรอนุกก็ไปแล้ว
ไปเลยโดนล่ออยู่
โอ้ไปเกิดใครไปเกิดหอวะนายกันเหรอ
อยู่นี่ทีมเวิร์กบ้านเลยป่ะ
ปี้ว่าไงน้อง
โอ้ดู
โอ้โหเฮียโดนทุกมุมเลยสัตว์กู
ผมไม่วิ่งไปนะ
ไม่ทำไมมีเสียงปืนไม่มีเสียง
เยอะนะแดนบอยบอกก่อนเลย รอบๆเลยอ่ะ
ใช่หรอ
มันไม่โผล่กันอ่ะ แถวเนี้ยตัวหนึ่ง แล้วก็พุ่มนี้
ตรงไหนวะเนี่ย
พุ่มนี้ตัวหนึ่ง
ก็กูโดนหล่อย
ใช่
ขอสองคนนี้ก่อน
แม่งหลบกันหมดอ่ะ
โอ้สวีอีกแล้วส่งกูกลับไปที่เดิมแล้วมาก
แต่แอมไม่อยู่ตรงนี้แล้วแต่แอม ไม่อยู่อะไรตรงนี้แต่แอม
ไปนะเพชร
มาทำอะไรตรงนี้กัน
มันถีบมาอีกแล้วอ่ะ วิ่งไปจะถึงเลยละ
เฮ้ยโดนหลุมไหมเนี่ย
เพราะตะเบียล้างขาวไว้
อ๋อฮะ
ลงป้ายได้ป่าวะ ป้ายแม่งไหนสัตว์ ไปสู้เว้ย
ก่อนนอนเลยพี่
โอ้ยเชี่ยป้ายของแบบยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
ป้ายไหน
นอนดิสดิ
ป้ายบอลโลเหรอ
ใช่ สายหนึ่งอีสอีเดน
เฮ้ยน้ำหมดอีกแล้ว
คนวับ
อีกแล้วไอ้สวิตช์อีกแล้ว
ทำไมกูดูหน่วงวะ
สองตัวเลย
เฮ้ยโอ้โหสวิตช์ไหนวะ
เวลากดซื้อน้ำไม่ช้าจังวะ
กันสับ ดูของดิ
ของอย่างเยอะเลย
อะไรดูนะ
เก็บแม่ง
อะไร
กูเองที่เป็นคนเสียสละ
ไหนเนี่ย
ยิ่งดูแต่ปืนอ่ะ
ให้พ่อดูให้พ่อเห็นหน้าได้เลย
จะยิงกูเหรอ
เฮ้ยมันเก็บพวกปืนแล้วหรอ เออเหมือนจะใช่นะมีคนเก็บปืนไปแล้ว มันไม่เหลือปืนแล้ว เออแต่ของไม่มีปืน
แม่ยังไม่ทันที่กูตายอีกแล้ว
ไปเพชรงูกับฉกเมื่อกี้
เกิดเป็นคนมา
กูอยู่เล่นกับแม่งเองตัววาร์ป
เติมไปมันเน่าจังวะเนี่ย โดนของพักใหญ่เลยเนี่ยไม่เลยเสร็จสักที
โอ้โห
เฮียชิปปี้อยู่ไหนวะไอ้เฮีย
แต่มันเล่นปืนเลย
ดูดของใหญ่เลย
M1
ตายอย่างใกล้
ไอ้เหี้ยสามตัวไอ้เกอร์
กูอยู่ safe zone
โอ้ยไอ้เหี้ยมันฟันกูเหี้ย
โอ้ไอ้นี่อีกแล้วมันยิงจากตรงไหนวะ
โอ้โหของแตกดิ
พอเดียวยังมีคนเหรอวะ
สวย
มี
เยอะพี่วานเลย
พอเขาหลุดมาไงไม่รู้ แต่ลงมาช่วยสติกันหน่อย
ไอ้เหี้ยเหมือนว่า มาวางไม่ได้เล่นวางเลย อยู่ไหนก็ไม่ ตายทีไม่เห็นเด้งไปต่างประเทศนั่ง
โอ้เดี๋ยวบังตอนกับเพื่อนเนี่ยเว้ย
สติโดนไหน
นี่ตบ
ต้องไปแล้ว
โอ้ยกลับมาพอเดียวเลยเฮีย
นี่แหละ
กลับมาพอเดียวได้เลย
พอเร็วโคตรเดือดเลยสัตว์
เดือดเดือดเดือดลั่นเลย ไม่ได้บอกจะให้โดนเตะให้ได้ว่างั้น
ไอเอิร์กยังกลับมาแล้วเลยดูดิ
แต่เรื่องมาได้ไงวะ
กูก็งงเหมือนกัน เกมเหี้ยอะไรวะกูจะว่าเกมว้าไปสัตว์ นี่เล่นเกมอะไรอยู่วะประตูพิเศษเหรอ
ตีท้ายที่ผมนะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เหี้ย
พี่ตายก็เก็บไปเลยไม่ต้องขอ
อยู่ในเมืองนี่พาไปเร็วแหลม
นี่
เมื่อกี้อยู่สามแยกเคทีเงียบมาเกิดในเมืองเฉยครับ อะไรดูอะไรไม่เห็นนะ
นี่มันเกมอ้อกลับมากันหมดเลยเหี้ยว้าเถอะ ว่าว้าเถอะมันไม่ถึงหรอก
เอาวาโลวะมาเรามาวาโลมาวาโลมา
โดนใครยิงวะน่ะ เบียร์
เฮียแม่งหลายทางที่ตายเลย
โดนไหนไม่รู้
สัตว์
ไม่โดนแต่ตัววะ
ไอ้เพชรเขาฝั่งนู้นอ่ะ
หน้าหลังหน้าหลังเลยอะตรงกลัวเพชรเลย
ไหนพี่ชาย
ต้องซัดแบบว่าให้ยืนเลยเมื่อกี้ ตรงข้ามมึงอะเพชร
นี่อยู่นี่ตัว
เฮ้ยเจอคนเชื่อเบียร์เว้ยเราเดินเกมของเอ็มเอาเว้ย
นี่เขาจัดชุดใหญ่ไฟกันมา
เฮ้ยหลังคนนึงกระโดดตะเบีย
รู้จะใส่ผิวเปล่าไม่รู้อ่ะ
ไหนว่าประพันธ์ เห็นว่า
ตัว
เออ
โดนตัวอย่างเดียวเลย
ไอ้เพชรอะไรแบบตรงนี้วะน้องดูดิ
พี่
คนปะวะ
จะให้
โล่เหรอ
ไม่เห็นวะ
มันจะซ้อนแสงมา
อะไรวะเขามาร์กอะไรวะเมื่อกี้
มันเตะ
นี่อยู่แถวนี้เนี่ย โดนอีกแล้วกูอีกแล้ว
ฉันก็ไม่จะสนใจ
เวียนอยู่ไหนกัน
เดินแค่เนี้ย ต้นไม้
มาดีปะ
แต่กูจะดักแม่งหมดเลยสัตว์แถวเนี้ย
โอ้โหเย็ดแม่ ทาง
เฮ้ยใครยิงผมวะ
เอ๊ะใครกูมา
ปั๊บปั๊บเลยวะ
ไอ้บอยต้นนี้ตายใช่ไหม มันไม่ยอมออกเลยวะ
เอาต้นนี้ตายอ่ะ
หายหมดเลย อะไรวะเมื่อกี้ยังเยอะอยู่เลย
เออกินทุ่มนับเลย
แล้วแม่งมาเกิดหนัวจัดเมื่อกี้
เครื่องแดงอะ
นี่อยู่ตรงกูนี่มันอยู่ตรงกูเยอะเลย
กันไปทางที่ตะบอยมั้ง
ไอ้อุ้ม
ถ้าไทยอยู่ไหน
สามแยกไอ้อุ้ม
อยู่ตรงไอ้เนี่ย
แยก
สามแยกบ้านแดงน่ะเหรอ
เซนวอลเล่ สามแยกอะ เทียบเลยตรงเนี้ย
โอเคพี่ชายตามไป
อู้อิ่ม
เสียงเดินไม่พักเลยตรงกูอะ
ข้ามฝั่งกันเถอะเพชร
ตายแล้วอ่ะ อาตะเบียเปลี่ยน ใครเล่นจีราวัน
โอ้โหเฮียแม่ง
เล่นผมเล่น
สองเบียร์แล้วเนี่ย
เปลี่ยนเล่นตัวตำรวจเดียวอ่ะ
มีตำรวจเต้นกันเป็นแถว มีแต่โจรนะในดีอ่ะ
ผมก็อยากเล่นโจรนะ
เพชรวิ่งมา
หลับแม่งเลยเฮียไม่ออกอ่ะ
พวกเป็นร้อย
อุ้ย
อุ้ย
รวมเป่ง
แจ็คพอต
ยืน
เฮียมีคนอยู่ใน
โอ้แจ็คพอต
ทางนู้นมาทางนู้นมาทางนู้นมา
แอมไปทำอะไรที่แบบ
ทำอะไรวะ
ทำผิด5 ขึ้น
จะโดนลงที่เดิมไม่นม โดนลงที่เดิมคุณเตย
พวกยิงแอมอยู่ไหนอะ
ตายไปได้
ตายแล้วพี่
ชิปปี้
โอเวอร์
ยืนกันเป็นบอยแบนด์ไม่ยิงกันยิงผม
พี่กันชาร์จเลยพี่กัน
เรียบร้อย
ป่า
เกินหนึ่งเกินหนึ่งเกินหนึ่ง
อยู่ไหนวะ
กดแม็กแป๊บ
ฮ่าฮ่ากูมาเกิดกับเบ้เล่ คุณหัวมีเหรอ XP
เฮ้ยเกิด
เอ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ
มาไว้สัตว์
เอ้ยไปโดนแก
ไอ้นั่นอยู่ไหนวะยิงกันตุ้มต้มตุ้มต้มเลย
ออฟยิงอีกแล้วตรงไหนวะเนี่ย
โอ้ โดนไหนอ่ะ
น่าจะไปโดนไหนวะ
โดนไหนไม่รู้
หวยตาย
เห็นนะเห็นได้ไอ้นี่แหละได้ยินได้เสียง เฮ้ยหน้าผมตัว
ไอ้เหี้ยไก่เหี้ยฟอง แม่งด่ากันไม่หยุดเลยเหี้ย
เพราะมันเป็นอะไรอ่ะ
มีตัวนึง
ไอ้มองมาทางกูได้ป่ะมองมาทางบ้างกูได้ป่ะ
มองใครอ่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องรักผมผ่านนี้ก็ได้
ไอ้พุ่มนี้ตัวหนึ่ง
เกิดตามกัน
ไอ้พุ่มนี้
ที่นี่ใส่วะพวกมัน
เบียร์เบียร์ นี่
พี่กันข้างๆโอ้พี่กันไม่โดนวะ
เห็นละ
เรื่อง
ตะเพีย
ไหน อะไรอ่ะ
อ้าว ตัวไหนอะ
แต่นี่ตะเพีย
PSC
ให้เกี่ยวอย่างเดียวเลย
นี่ เขาไม่รู้ไม่เห็น
โอเค ใส่ต่อ
เลือกที่จะไม่พิมพ์ก็จบไอ้ห่าเมย
เมสพีปะ เพีย
ปลาช่อนน้อยมึงไอ้สัตว์ ปลาถวายมีปลาช่อนละ
คนชื่อพีทใช่ปะมาช่อนเลย
ชื่อเบียร์
ไอ้ครวยมาแต่ไหนวะ
เบียร์แคนฟ็อก ทำไมได้บ่อย
สรุปเพื่อนเรากลับไปเล่นอยู่นู่นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวดันไปทางนู้นนะพี่ทางสามแยกแหละ
สามแยกอ่ะ
ตะเพีย
พี่กัน
อยู่ศพเลย
พี่กัน
อยู่ตรงนี้ตัวนึงคุย
ฮะ
บ้านผมเกิดฟอร์เดลอ่ะผมตายข้างพี่อ่ะ
ไปเกิดตรงเครื่องบินตกเหรอ
ไม่ใช่ข้างบนเลยอ่ะ
ยิงตรง
สองคนอ่ะ
ตรงนี้ตาย
เห็นบ้างคนข้างบนตรงกลางใกล้ๆเทปอ่ะ
เออโห
เดี๋ยวนะผมตายตรงโรงพยาบาลไม่เหรอ
ไม่ต่างกัน
ประมาณนั้นแหละ
แต่พอเดี๋ยวเฉย
เออมันไม่ดักมันไม่ให้ดักเกิดเหมือนเดิมนะไอ้เหี้ยแบบเกิดที่เดิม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 ไปเรื่อยๆอ่ะ
บวมอ่ะ บวมอ่ะ
เดี๋ยวมึงเจอป่าไร้ศพครับ
เออสมัยก่อนอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยโดนทีเนี่ยเกิดหลุมก็อยู่อย่างนั้นอ่ะไอ้สัส
เป็นโรนทีไหมล่ะ
กูแม่งดักเกิดโคตรมันอ่ะ
หมายว่าระเบียง
เกิดไม่เหมือนเดิมแล้วโดนที
ท่านี้ อยู่ตัวนี้
ไม่เห็น ตัวเห็นไหม
นี่อยู่ตัวนี้เลย มันตัว
ตอบพี่ปอยนี่เห็นไหม
ต้นไม้เนี่ย
ตัวว่ะ
อย่าประมาทนะที่แม่
ใคร
ตาย
สวนได้เลยพยายามได้นะ
มาร์กหน่อยดิตรงไหนอะตรงเนี้ย
นึกว่า
อยากโดนตีนแน่เอาวะเอาวะเอาวะ เอาแบงเกอร์เอาซะแล้ว
ฮะ
อยากโดนซีนเนี่ย
ตายเลยสัส
ทางไวโรนทีก็เยอะอยู่นะเสียงยิง
มีตี้มันนั่นเรายิงมันตาย
มันยิงกับตัวไหนวะเกอร์
ไม่รู้มันไม่เห็นวะ
มาเก็ตปะวะ
แกนเคทีมีแม่นอยู่ตัวเดียว
กดยังก็เลยเราก็ดันเลยก็ได้
เฮ้ยทำไมเห็นที่บอยวาร์ปยังวะ
เอพีไปเล่นปะ
นั่นแหละ
อะไรจะเช้าวะ
เราเดินไปไหนไอ้บอย
ไอ้บ้านที่คือเต็มแล้วตอนนั้น
เต็มกูปั๊มน้ำเอา เครื่องดื่มชูกำลัง
เยอะละ
ใช้สกินปืนอะไรยิงแม่นๆมั้งวะเพ่แนะนำหน่อยดิ
โคม
ซื้อน้ำเหลืองมัน
โคมมันปลายก็บอกมันเล็กก็ยิงยาก
แบ็คไนท์
ใช่
เอาไหมตะเบีย
ทิกสุดละ
อะไรอ่ะปี
ไฟ
ให้นัดเดียวไอ้เหี้ย
แต่ผมใช้ปืนได้แม่งยิงแม่นเนี่ยเนี่ย สีม่วงๆเลยสีอะไรไม่รู้
มันกดไมค์ในเกมพูดไงวะมันปิดไปแล้วยัง
ยังครับยัง
กดตัวไหนพูดอ่ะ